สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมพามาลพบุรีนะครับ มาวังนารายณ์นะครับ หรือ วัง พระนารายณ์นะคะ มากับ จอมซน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ มันกว้างมากเลย มีกำแพง รอบไปหมดเลยนะครับ ในเมืองลพบุรี นะ ตั้งอยู่ในเมืองลพบุรีเลย เสียค่าบัตรคนละสามสิบบาท
พิพิธภัณฑ์อยู่ข้างในนะครับ ตัวตึกสีขาวเข้าชมได้นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับบริเวณ
ร่มยืมได้นะคะ ตรงนี้เป็นสำนักงานนะครับ ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ โอ้ร่มรื่นมาก ต้นกาบปลูก ต้นขามสา ต้นมะแง่เลย <laughs> ตรงที่เราเดินมาก็เป็นเมืองชั้นนอกนะ เข้าไปก็เป็นเป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นเมือง เมืองชั้นใน นะ ช้าง รั้วสูงมาก ต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่มาก ต้นจัน ต้นจันว่างั้น ต้นหมักจันเลยติ เข้ามาสามชั้นเลย ทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะคะ กรุณาถอดรองเท้า รองเท้า
มาถอดข้างบน เป็นบางสิ่ง อินโดนีเซียนู่น ไปหกเดือนกลับอีกหก
นี่เป็นอะไร
กระบี่กริด จากอิหร่าน สมัยนั้นอิหร่านก็เป็นพระเจ้าชา
ปืนกริด กระบี่เนาะ ปืนยาวแขกมัว กระบี่แขกมัว กริดแขกมัว
จำได้ว่าจะมีตู้พระไฟอยู่ตู้นึงที่เป็นตู้สีแดง
นั่นไง
อืม อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
พัดลม พัดลม พัดลมโบราณหรือเปล่า
ใจไหล
โครงการพลังน้ำมา อืม
ทำไมมันทน
เดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์ห้องแอร์นะครับ อันนี้สวมรองเท้าเข้าไปได้
เนาะ
อื้อหือ เย็น
ไหนไม่ได้ไม่ได้
พระพรหม
ภาพถ่ายเอาภาพเนี่ยค่ะ
จ้า ลูก ทุจ้า ทุจ้า
ไม่เป็นไร
เบ้าหินหลอมทองแดง ทุจ้าลูก แล้วก็มีของฝากด้วยเนาะ นี่นี่นี่
นะ เออเหมือนวานิลา
อันนี้ก็หอม
อ๋อเหรอ
นี่
อืมอันนี้นี่ taste
หอมไหมครับ
หอม
เอาใส่ในรถสิหอมกุหอมกุ้มกัน
อืม ของกูของกู
แน่นอน
ออกมาแล้ว พระที่นั่งพิมานมงกุฎ
ออกมาข้างหน้านี่
พอเข้ามาอีกสักพักนะครับ ก็เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับ ผมก็เลย ถ่ายเป็นภาพนิ่งมานะฮะ เพื่อนๆก็ดูเอานะครับว่า ศิลปะนะฮะทางขอมเนาะ
โอเค
สมัยพระนารายณ์
วันนี้เราก็ชมเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็จะกลับกันแล้ว
มีแต่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
คลิปนี้ขอลาไปก่อน นี่นี่ เมื่อกี้อ่าพี่ๆเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอ ให้ถ่ายรูปได้พ่อก็ถ่ายไปครึ่งนึงแล้วแหละวิดีโอ แล้วพี่เขาบอกเฉพาะรูปเท่านั้นนะ เลยได้ถ่ายแต่รูปนะครับ โอเค นี่นี่สสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
จะลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
น้องเนยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเนยจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมั่มละไป บ๊ายบาย บุยบุย